เชฟครับวันนี้เสนอเมนูอะไรครับผม
วันนี้นะครับเสนอเมนู แกงเขียวหวานไก่นะครับ เป็นขนมจีนแกงเขียวหวานไก่นะครับ
โอ
ใส่เลือดด้วยนะครับ
้เลือดอะครับ
นี่ทีเด็ดเลย ได้มาสดๆเลยครับ
อืม คุณค่าเมื่อกี้อะครับ
ป่าซื้อมาจากตลาดสด <laughs> ได้ไหมมุกได้ไหม
ได้ได้ได้
<laughs> นี่ คือเลือดไก่กับเลือดหมูนะครับ ความแตกต่างของมันนะครับ
แตกต่างยังไงครับผม
ดู เลือดไก่นะครับเนี่ยดู มันจะมีรูๆอย่างเงี้ย แล้วเวลาเราทำแกงทำก๋วยเตี๋ยวไก่หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ไอเนี่ยมันจะดูดน้ำเข้าไป พอดูดน้ำเข้าไปพอเรากัดเลือดปุ๊บเนี่ย น้ำก็จะออกมาจากรูพวกเนี้ยครับ เนี่ย
เดี๋ยวโอ
มันจะอร่อยมาก้เลยครับ ถ้ากินแกงเขียวหวานไก่ใส่เลือดนี่ผมจะจะเน้นไปทางเลือดครับ
อืม
ปึ๊บชิ้นใหญ่ๆเลย กินเองครับ เลือดเสร็จแล้วก็ เดี๋ยวเรามาแกงกันเลยนะครับ นี่
มีวัตถุดิบอะไรบ้างครับเชฟวันนี้
ก็จะมีฟักครับ
ฟักเหรอครับ
ขนมจีนแกงเขียวหวานไก่ใส่เลือดใส่ฟักครับ
โอ้ใส่เยอะมากเลยครับ
อันนี้พริกแกงครับ
พริกแกงตำเองป่ะครับ
ซื้อมาจากตลาดครับ อันนี้เป็นไก่ครับไก่ เครื่องปรุงมีไม่เยอะครับ เมนูนี้เครื่องปรุงมีแค่สามอย่างครับ
มีอะไรบ้างครับ
มีน้ำตาลปี๊บนะครับ
น้ำตาลปี๊บ
เครื่องปรุงหลัก น้ำปลา แล้วก็เราจะตัดรสด้วยผงไก่นิดนึงครับ เดี๋ยวผมจะ ผัดพริกแกงก่อนนะครับ อันนี้สูตรทางลัดนะครับ
ทางลัด
ถ้าจริงๆแล้วการผัดพริกแกงต้องผัดกับกะทิครับ แล้วให้มันแตกมัน แต่ว่ามันจะใช้เวลานิดนึง แต่เราก็ทางลัดไปเลย เดี๋ยวเปิดฮูดสักหน่อย เดี๋ยวดูเลยนะครับ
อืมหอมมากเลยครับตอนนี้
สุดๆไปเลย
อืม
ไฟไม่ต้องแรงมากนะครับ เดี๋ยวพริกแกงเราจะไหม้ก่อน
เราจะดูยังไงแบบไหนถึงกำลังดีครับเชฟ
ก็ การการทำพริกแกงนะครับ พริกแกงเราต้องสุก ถ้าไม่สุกมันจะเป็นเฟื่อนๆครับ เราต้องผัดไปเรื่อยๆก่อน ให้พริกแกงเราสุก ไม่ต้องรีบนะครับ ทำอาหารไทยจะใจร้อนไม่ได้ครับ ผัดไปเรื่อยๆ ให้พริกแกงเราสุก ไม่นั้นแกงออกมาจะแบบขมๆ เพราะว่าพริกแกงไม่สุกครับ เราก็จะเติมกะทินะครับ
กะทิของอะไรครับผม
อร่อยดีครับ
โอ้
ถ้าไม่อร่อยก็ไม่ไม่ใส่นะครับ ต้องอร่อยอร่อย
สปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วล่ะครับ อร่อยดีมันดียังไงครับผม
ก็ดีครับมันก็ดีอะครับ แต่กล้องนี่ถามมากนะเนี่ยแต่กล้องอะ ผัดไปเรื่อยๆก่อนนะครับ เราจะใส่ไก่เลยนะครับนี่ ไก่เราใช้เป็นสะโพกนะครับ อืม
ให้เยอะมากครับเชฟ
แน่นๆไปเลยครับ ใส่ไก่ไป มาใส่ นี่นะครับ น้ำตาลปี๊บนะครับ เทไปเลย นิดนึง นิดนึง ต่อมาก็จะเป็นน้ำปลานะครับนี่น้ำปลา ราดขอบกระทะนะครับจะได้หอมหอม ราดนิดนึง ต่อมาจะตัดด้วย ไก่นะครับ นิดนึง พริกแกงเราก็เริ่มแตกมันแล้วนะครับตอนนี้ หอมไหมครับหอมไหม
หอมมากนะครับ
หอมแกงเขียวหวาน
อืม
โอ้ย ไม่เคยได้เลย เราจะเติมน้ำไปนะครับ เติมน้ำไป แล้วเคี่ยวไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวรอมันเดือดแล้วเดี๋ยวผมใส่ฟักนะครับ
โอเคครับเอาละครับ พอเดือดแล้วท่านทำไงต่อครับผม
เริ่มเดือดแล้วผมจะใส่ฟักนะครับนี่ฟัก ใส่ไปเลย ใส่ไป สักนิดนึง เสร็จแล้วก็จะใส่เลือดนะครับนี่เลือดที่เราหั่นไว้
เยอะมากเลยครับเชฟ
เน้นๆไปเลยครับ
โอ้
เทไปเลย นี่ เราฟักสุกก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน เย้มาดูกันนะครับ ตอนนี้นะครับ ฟักเราก็ได้สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เมื่อกี้ชิมดูแล้วก็เติมอีกนิดหน่อยครับ ต่อไปเราจะใส่นี่ครับ ใบโหระพานะครับในนี้มีใบโหระพา ใบมะกรูดผมจะใส่ใบมะกรูดตอนท้ายนะครับ แล้วก็พริกชี้ฟ้าแดงครับโรย โรยเข้าไป นี่ใบมะกรูด โรยเข้าไป
มีเคล็ดลับอะไรให้คนชมไหมครับผม
ก็เคล็ดลับนะครับ ก็ขั้นตอนแรกครับ ต้องผัดพริกแกงให้แบบ ให้สุกนะครับเพราะไม่นั้นแกงเราก็จะ ไม่อร่อยครับก็จะขมพริกแกงอะไรอย่างเงี้ยครับ เนี่ยครับ
อืม
เทคนิคนะครับ ถ้าเป็นแบบแต่ก่อนเขาก็จะผัดกับ ตัวเป็น เป็นนี่เลยครับเป็นกะทิเลยผัดจนแตกมันก่อนครับแล้วถึงจะเติมหางกะทิเติมไก่เข้าไปแต่ว่าเราก็ใช้เป็นทางลัดก็ผัดกับน้ำมันเลย แล้วผมก็จะปิดท้ายด้วยนี่ครับโรยกะทิหน่อยเพิ่มความมันอีกนิดนึงนะครับตอนท้าย นี่จริงๆมันต้องเป็นหาเอ้ยเป็นหัวกะทินะครับ
โอ้
แต่ไม่เป็นไรแค่นี้เราก็โอเค
อันนี้คือเสร็จแล้วใช่ไหมครับ
เสร็จแล้วครับ
โอ้
เดี๋ยวผมจะให้ ตากล้องชิมนะครับวันนี้ ผม เดี๋ยวผมเอาถ้วยขนมจีนก่อน นี่มีขนมจีนแตงกวาแล้วก็ผักกาดดองผักกาดดองนี่ถ้าสำหรับผมนะกินแกงเขียวหวานต้องมีผักกาดดองเพราะมันจะตัดเปรี้ยวๆตัด ความมันความหวานของแกงเขียวหวานนะครับ นี่ไก่ ปุ๊บ เลือดสักสองก้อนนะ กินเยอะหรือเปล่าเนี่ยตากล้องเนี่ย
ฟักอะครับฟัก
พักเนี่ยพักครับ
จัดไปเลยครับรออะไรครับอืมของโปรดเลยครับอันนี้
แกงเขียวหวานเหรอ
เปล่าครับขนมจีนครับ
นี่ อืมนี่ครับ
อืม
หยิบออกกันนะ นี่ครับ
โอ้
แกงเขียวหวานไก่ใส่เลือดใส่ฟักนะครับผมขนมจีน เดี๋ยวมาดูนะครับเมนูหน้าเป็นเมนูอะไร อ่าตอนนี้ตากล้องกำลังชิมนะครับ ร้อนไหม
อืม
ร้อน
แม่ง อร่อยจริงว่ะ
ร้อน <laughs> อ้าวคิดว่าจะบอกว่าร้อน
อืม
ยังไง นี่ดูเลือดดูเลือดเรา
ครบเครื่องมากเลยเลือด
อืม โอ้โหถ่ายตามแทบไม่ทัน
อืม
ร้อนแน่ดอกแน่ไงก็ร้อน
อ๋อง
<laughs> อร่อยไหมสรุป
อร่อยครับ
โอเคนะครับผม
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย